ทดสอบ M1911 ค่ายงานอักษา บรรจุลูก OZ 3 นัด ปลอกทองครับ เสียงดังครับ เสียงดังสนั่นลั่นป่า นี่คืออักษา M1911 ครับ ซีรีส์100ไม่ใช่ซีรีส์100 ปี ซีรีส์ม้ากลาง นี่นะ ผมถ่ายมือเดียวเลย เอาแม็กออกไม่ได้ อ่ะโอเค สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HUDCHEW Airsoft กันครับ อยู่กับผมช่างนัน Airsoft กัน วันนี้พามาดูแบงค์กันมือสองครับ M1911 นะครับผมบอกอย่างนี้นะลูกค้า งานมือสองหรือว่ามือหนึ่งของที่ร้านเราเนี่ยมีของเยอะนะครับผม บางทีงานมือสองเนี่ยยังไม่ได้รีวิวเลยลูกค้า บางทีของยังมาไม่ถึงก็ออกแล้วนะครับผม เพื่อนๆสามารถทักไลน์มาดูมาถามได้ครับว่า เอ้ยช่วงนี้มีอะไรมือสองน่าสนใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเงินเดือนใกล้จะออกกันแล้วก็อย่าลืมมาจับมาจองกันนะอ่ะวันนี้ผมมี M1911 ครับซีรีส์ม้ากลางครับนี่ซีรีส์ล่องลึกครับเป็นงานอักซานะตัวนี้ อักซา M1911 นะครับผมแต่จะไม่ใช่ซีรีส์100 ปี แต่จะเป็นซีรีส์ม้ากลางธรรมดาครับลูกค้าคือบอกอย่างนี้ครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับผมว่าจะเอาเป็นประกับไม้หรือว่าจะเอาเป็นประกับเรซิน แม็กเพื่อนๆได้2ตัวแต่กล่องเดิมตัวนี้ไม่มีกล่องเดิมนะครับ กระสุนเพื่อนๆจะซื้อเป็นกล่องก็ได้หรือว่าจะแยกเป็นนัดก็ได้เช่นกันแล้วแต่งบประมาณแล้วแต่ทุนทรัพย์ของลูกค้าเลยนะครับผมซีรีส์ม้ากลางครับลูกค้าตัวนี้ งานสวยๆครับถึงจะเป็นมือ2ก็จริงแต่สภาพเนี่ยเพื่อนบอกเลยว่ากิ๊บกิ๊บนะครับผมแหมกิ๊บกิ๊บอีกแล้วนี่เพื่อนๆ นี่ครับผมร่องลึกม้ากลางสวยๆครับ ปืนไม่มีสนิมรอยถลอกก็มีน้อยนะครับผมมีน้อยจริงๆนะครับผมนี่ซีรีส์ม้ากลางครับ สวยจริงๆนะลูกค้านี่ดูดิ ปืนหนักมากครับเหล็กทั้งดุ้นนะครับผมเหล็กทั้งดุ้นแข็งแรงครับโอเคเพื่อนๆชอบถูกใจอย่าลืมแอดไลน์ผมมาที่ @205OWLPY หรือโทรมาสอบถามสินค้ากับผมที่ 093-309-2340 วันนี้ผมช่างนันแอร์ซอฟการขอตัวลาไปก่อนครับกับเจ้าตัวอักษาซีรีส์ม้ากลางครับโอเคไปแล้วนะบ๊ายบายชอบถูกใจทักมานะครับ